Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับชายพีนะครับทรงโจรแต่โดนใจนะครับผมนี่มาแล้วนะครับผมนะวันนี้นะครับชายพีมีนะครับ Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับรถปี สองพันสิบแปด ครับผมราคานะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาอีกแล้วนะครับผมนะกับสภาพรถสวยเกรด A อีกหนึ่งคันนะครับกับ Toyota Altis คันนี้นะครับผมใครหาอยู่นะครับบอกเลยนะครับไม่พลาดแน่นอนนะครับรับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับ นี่เป็นออต้าเออเป็น Corolla Altis นะครับสีเทาดำนะครับผมนะสีสวยๆสดๆนะครับผมนะรถสีนี้นะครับผมนะสวยใหม่ตลอดนะครับผมนะนี่สีไม่เก่านะครับผมนะสวยเลยครับผม ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับรับชมคลิปนี้ให้จบเลยครับผมนี่ก็รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่าครับผมไปครับ นี่เริ่มต้นที่ไฟหน้าเลยครับผมไฟหน้าเป็นโคมไฟมัลตินะครับ นี่ดูโคมไฟครับผม นี่ไฟส่องสว่างตอนกลางวันครับผมนะเรียงเป็นเม็ดอย่างนี้เลยนะครับสี่เม็ดอย่างนี้นะครับผม ไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนนะครับนี่ ไฟต่ำไฟสูงนะครับแยกหลอดนะครับผมตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับผมนะด้านหน้าเลนไฟนะครับ สวยใสอยู่นะครับอาจจะมีรอยนะครับสะเก็ดหินบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับนะเล็กๆครับผม แต่สภาพโดยรวมแล้วสวยนะครับคิ้วไฟหน้าด้านบนครับผมเป็นโครเมียมนะครับ สวยเลยคมๆครับผมนะ สภาพนะครับดีครับ โครเมียมไม่มีขี้เกลือขึ้นนะครับผมนะคราบดำไม่มีนะครับผม นี่กันชนหน้าด้านล่างครับผมนะตัวนี้นะครับ นี่ ฝาครอบด้านข้างนะครับผมนะนี่ดักช่องลมตัวนี้นะครับสวยๆเลยครับผมนะดำๆใหม่ๆอยู่นะครับ นี่ไม่กรอบไม่ซีดนะครับผมนะรวมถึงตัวช่องลมด้านล่างครับผมไม่มีซี่ไหนแตกหักเลยนะครับ นี่สภาพดำๆใหม่ๆเลยนะครับผมดูครับ นี่สวยนะครับผม นี่ดูครับ สวยเลยนะครับไม่ดุ้งไม่คดไม่งอนะครับผมตัวนี้นะครับ สภาพโดยรวมสวยมากๆครับผมตัวหน้ากระจังนะครับโลโก้ดูครับผม เด่นๆชัดๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะเงาๆอยู่นะครับ นี่อาจจะมีรอยจุดๆเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับผมนะรอยสะเก็ดหินนะครับผมตามยุคการใช้งานนะครับนิดหน่อยนะครับผม นี่แต่สภาพโดยรวมนะครับผมสวยนะครับ นี่ไม่ขี้เหร่เลยครับผมตัวหน้ากระจังโครเมียมตัวนี้นะครับผมนะสวยมากๆครับผม คมๆใหม่ๆเลยครับผมหน้าเรนไฟหน้าด้านซ้ายดูครับโคมไฟใสๆนะครับผม นี่ครับผมสภาพดีนะครับรอยครูดรอยแตกไม่มีนะครับผมนะไม่มีรอยแตกรายงานเลยครับผม คราบหมองคราบเหลืองไม่มีนะครับจะมีแค่ตัวเหมือนจะเป็นขี้แมลงด้วยนะครับผมนะแล้วก็จะเป็น รอยสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะดูครับผมเนี่ยเป็นจุดๆเล็กๆนะครับผม นี่ครับผมรวมถึงตัวคิ้วไฟหน้านะครับผมนะ สวยๆครับ สภาพโอเคเลยครับผมนะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมนะลูกค้าครับคันนี้ นี่ดูเหลี่ยมสันกันชนหน้านะครับคมๆสวยๆเลยนะครับผมนะ สีไม่มีรอยครูดรอยถลอกนะครับผม นี่แนบชิดสนิทหมดนะครับช่องไฟต่างๆครับผม นี่ไม่ดุ้งไม่เกยเลยนะครับ สภาพดีครับผมฝากระโปรงหน้าครับผมดูสีนะครับรถสีเทาดำนะครับเหลี่ยมสันนะครับโค้งสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม นี่เงาเงาฉ่ำๆครับผมตัวนี้นะครับลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปเก็บสีไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับผม ใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับรถสวยเกรด A นะครับเดี๋ยวผมให้ดูภายในด้วยนะครับคันนี้นะครับผมบอกเลย สวยมากๆครับผมนะภายนอกสวยภายในนะครับสะอาดเอี่ยมเลยครับผม นี่ดูบังโคลนด้านข้างนะครับผมนะบังโคลนหน้าขวานะไม่มีรอยบุบรอยและยิ้มนะครับผม เหลี่ยมสันคิ้วล้อต่างๆนะครับสวยหมดนะครับผม นี่ ช่องไฟกันชนครับผม แนบชิดสนิทหมดนะครับ ล้อแม็กดูครับผมแท้เดิมโรงงานนะครับเป็นแม็ก two-tone หน้าปัดเงานะครับผมขอบสิบหกนะครับตัวนี้นะครับ นี่แม็กแท้แม็กเดิมเลยครับผมซีรีส์ยางดูครับสองศูนย์ห้าทับหนึ่งขออภัยครับผมสองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหกนะครับได้ยางปีสองพันยี่สิบสองนะครับผมนะดอกยางใหม่ๆเลยลูกค้าครับ นี่ใช้งานต่อได้เลยครับผมนะแก้มยางไม่มีรอยแตกรายงานนะครับผม สภาพดีนะครับ นี่ดูครับ ล้อแม็กดูครับผมไม่มีรอยเบียดรอยอ่าคูดรอยอ่ารอยเบียดฟุตบาทมานะไม่มีนะครับผม อ๋อเหมือนจะมีหน่อยนึงนะครับผมนะนี่เพิ่งเห็นครับ ขอบนิดเดียวครับผมนะตรงนี้นะครับ นี่กล้องไม่โฟกัสขออภัยครับ นิดเดียวครับผม ที่เหลือจะเป็นคราบเลอะครับผม นี่แต่โดยรวมสวยมากๆครับผมนะไม่มีปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนครับผมนะ นี่ดิสเบรกนะครับผมนะปั๊มเบรกนะครับสภาพดีอยู่นะครับใหม่ๆเลย นี่สวยครับ ดูซุ้มล้อบ้างครับผม กระโหลกซุ้มล้อนะครับแท้เดิมหมดนะครับไม่มีรอยตัดรอยเชื่อมนะครับผม นี่อาจจะมีคราบสกปรกหน่อยนะครับตัวนี้ทำความสะอาดได้นะครับผม โช้คนะครับผมน่าดูครับรอยมาร์กรอยเต็บสีจากโรงงานยังอยู่นะครับ เดิมๆหมดครับผมช่วงล่างนะครับไม่มีตรงไหนปรับแต่งมานะครับผม นี่ดูครับ เดิมๆเลยพยายามมุดให้เห็นชัดที่สุดนะครับพลาสติกซุ้มล้ออยู่ครบนะครับผมนะหมุดยึดนะครับผมไม่มีตรงไหนสูญหายนะครับ นี่ บันไดข้างครับผม บันไดด้านขวานะครับไม่มีรอยบุบรอยดุ้งนะครับผม สวยๆเลยครับผมตัวนี้นะครับ ร่องต่างๆนะครับเข้ารูปเข้ารอยหมดนะครับผมไม่มีดุ้งนะครับผม นี่โลโก้นะครับ Duo วี วี ที ไอ นะครับผมตัวนี้นะครับเงาๆเลยนะครับ ดูตัวเนื้อสีต่างๆนะครับสวยหมดนะครับผม นี่ร่องนะครับแนบชิดสนิทหมดครับกระจกมองข้างครับผมตัวนี้นะครับพับปรับไฟฟ้านะครับผม นี่ไฟเลี้ยวนะครับผมนะกรอบไฟเลี้ยวนะครับไม่มีรอยครูดรอยถลอกนะครับไม่มีรอยแตกแรงงานด้วยนะครับผม สภาพดีเลยครับผมฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะครับผมนะนี่ อันนี้อาจจะมี รอยสะเก็ดหินอันนี้เป็นขี้แมลงครับผมนะเช็ดออกครับ นี่ ดูสีโดยรวมครับผมด้านข้างนะครับ นี่เหลี่ยมสันนะครับผมนะคมๆนะครับไม่มีรอยบุบรอยดุ้งนะครับผมนี่มั่นใจได้เลยนะครับลูกค้าครับผม ใครหาอยู่นะครับอัลติสตัวนี้นะครับผมสีเทาดำสวยมากๆครับผม สีเงาๆเลยนะครับตัวนี้กระจกด้านหน้านะครับนะยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับแต่ตัวด้านหลังนะครับติดฟิล์มอยู่แล้วนะครับผมนะลูกค้าครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับผมเราดูแลให้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผม นี่มือเปิดประตูครับผม สีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้นะครับผมนะเป็นตัว Smart Entry ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับผมนี่ นี่ได้ยินเสียงร้องไหมครับผม นี่ตัวนี้จะเป็นคิ้วโครเมียมนะครับสวยๆเลยนะครับผม นี่ตรงเบ้ารองมือเปิดนะครับนะดูครับ รอยเล็บรอยขีดข่วนไม่มีนะครับผมสภาพดีนะครับ นี่คิ้วรีดน้ำกระจกครับผมเป็นโครเมียมนะครับผมนะไม่ดุ้งไม่งอนะครับ แนบชิดสนิทเลยนะครับผมนะทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผม นี่ดูครับ สภาพดีครับผมรถไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับ ทั้งนอกทั้งในเลยนะครับผมนะรถสวยเกรด A นะครับมั่นใจได้เลยนะครับนี่ดูภายในห้องผู้โดยสารก่อนครับผม ดูสภาพครับ นี่ในกล้องนะครับมันอาจจะเห็นเป็นสีแบบว่า อ่าออกนวลๆหน่อยครับนะออกเป็นแบบว่าไม่แบบไม่ไม่ออกนวลๆนะครับแต่สีนะครับแต่ของตัวรถจริงนะครับ เนี่ยอยู่ที่เรื่องแสงนะครับนะเนี่ยเดี๋ยวผมลองปรับแสงให้ดูครับของจริงนี่จะเป็นเบาะสีนวลขาวสวยสะอาดมากครับผมนะตัวนี้นะครับ นี่ดูสภาพเบาะครับผม นี่อาจจะมีตรงรอยยับนิดๆหน่อยๆตรงนี้นะครับนะตามยุคการใช้งานนะครับผมแต่สภาพโดยรวมผมบอกเลยนะครับเบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมนะเบาะไม่สกปรกนะครับใช้งานได้ปกติเลยครับผมนะเบาะแน่นๆนุ่มๆนะครับผม สภาพเบาะโอเคเลยครับผมนะปีกสันเบาะไม่มีรอยนี่ครับไม่ไม่แบบว่าปีกเบาะไม่หักนะครับผมขออภัยครับผมฐานเบาะดูครับ นี่ดำๆใหม่ๆเลยครับผมเบาะผู้โดยสารนี่ครับ สวยเลยนะครับผมสภาพนะครับ นี่หนังเบาะไม่มีรอยแตกนะครับผมนะ นี่เบาะไม่ช้ำนะครับผมใช้งานต่อได้เลยนะครับผมนะได้ไปไม่ต้องไปทำอะไรต่อแล้วนะครับ นี่ที่เท้าแขนเก๊ะเก็บของนะครับผมนะพอได้กินได้ใช้ได้เก็บนะครับผมนะไม่เล็กไม่ใหญ่ครับผมกำลังดีนะครับ นี่ที่วางแก้วนงแก้วน้ำครับผมนะวางได้สองแก้วนะครับผมนะเบรกมือนะครับใช้งานได้ปกติหมดครับผมแผงเกียร์ดูครับหัวเกียร์สวยๆเลยนะครับผม นี่ดูครับดูสภาพนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับแผงครอบเกียร์ดูครับใหม่ๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับด้านนอกจะเป็นสีเทานะครับผมนะตัวนี้จะเป็นสีดำ piano black นะครับผมนะ แผงเกียร์สวยๆครับผมนะลูกค้าครับสภาพดีนะครับพวงมาลัย multifunction ครับผม นี่ดูสภาพพวงมาลัยครับ หนังพวงมาลัยไม่มีรอยครูดรอยถลอกนะครับผม นี่หนังยังไม่ลอกนะครับสภาพดีเลยนะครับผม ดูครับ นี่ชัดๆนะครับผมนะเดี๋ยวผมให้ชมเลขไมล์คันนี้ครับผม คันนี้เป็นระบบ push start นะครับเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับผม มา นี่คันนี้เลขไมล์ครับผมอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเท่านั้นนะครับลูกค้าครับผมรถปี สองพันสิบแปด นะครับ นี่หน้าปัดเรือนไมล์หน้าตานี้เลยนะครับผมนะเครื่องยนต์นะครับผมไม่ไม่ไม่เคยติดแก๊สมานะครับผมนะเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผม เครื่องแห้งๆเงียบๆนะครับผมนะนี่รถไม่มีปัญหาเลยนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมนะนี่ดูครับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับใบสคบนะครับผมนะตัวนี้นะครับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ครับผมรถปี สองพันสิบแปด ไมล์แสนเก้านะครับเชื้อเพลิงเบนซินนะครับผมนะคันนี้นะครับ นี่ลูกค้าได้ไปครับผมนะคุ้มค่าแน่นอนครับผมนะรถสภาพนี้นะครับผม นี่หน้าจอวิทยุ ซี ดี นะครับผมนี่ หน้ากากนะครับดำๆใหม่ๆเลยนะครับผม เงาๆอย่างนี้เลยครับสภาพนะครับ ใหม่มากครับผมนะแอร์เย็นฉ่ำหมดครับผม สวยๆเลยนะครับคอนโซลนะครับจะเป็นสี two-tone นะครับผม นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นสีเบจนะครับนะสีครีมนวลๆนะครับผมนะสวยนะครับเนี่ยสีจริงจะเป็นอย่างนี้เลยครับผมนะสีของตรงเบาะนะครับผมนะ นี่มันอยู่ที่มุมแสงนะครับผมนะให้เห็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ คอนโซลด้านบนครับผมนะดำๆใหม่ๆนะครับไม่มีรอยขาตั้งกล้องคราบกาว ต่างๆคราบด่างไม่มีนะครับผม นี่ สภาพดีหมดครับ สวยๆเลยครับผมนะช่องแอร์ดูครับผมนะ สวยๆใหม่ๆครับผมสภาพ นี่กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับช่องเก็บเหรียญนะครับผมนะใช้งานได้ปกติหมดนะครับ นี่ดูสภาพโดยรวมเลยครับผม ใหม่คุ้มค่าแน่นอนครับผมนะคันนี้นะครับ ปีสิบแปดราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์โอนละศูนย์บาทได้เลยนะครับผม นี่ดูฝ้าเพดานครับผมนะ ที่บังแดดดูครับถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะครับตรงนี้นะครับผมนะเลื่อนไปมีไฟด้วยนะครับผม นี่ขออภัยครับผม นี่ อ๋อตรงนี้ต้องปิดเปิดเองนะครับผมนะไฟตรงรุ่นนี้นะครับผมขออภัยครับ นี่ไฟเพดานนะครับผมติดครบหมดนะครับ นี่ ใช้งานได้ปกติเลยครับผมฝั่งผู้โดยสารนะครับผมนี่จะมีไฟเหมือนกันนะครับผมนะนี่ มีกระจกแต่งหน้าครับผม ฝ้าเพดานดูครับสภาพนะไม่มีรอยยันรอยเจิมนะครับผม นี่ตรงนั้นจะมีรอยนะครับ นี่เลอะนิดหน่อยนะครับสองจุดนะครับผมตัวนี้ทำความสะอาดได้นะครับไม่ต้องห่วงเลยครับผม นี่มาดูโครงสร้างตัวรถกันบ้างนะครับ นี่สีขอบด้านในนะครับผมนะ คานด้านในนะครับดูผมไม่ดูเม็ดอาร์ก่อนครับ นี่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าก่อนนะครับแท้เดิมหมดนะครับตัวนี้นะครับผมไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมาแน่นอนนะครับลูกค้าครับ นี่ให้ดูแค่นี้แหละครับผมนะ <laughs> อยากเห็นเยอะต้องมาดูตัวรถจริงนะครับผม นี่เข้ามาหาน้องพีได้เลยร้านสนุกคานะครับถนนร่มเกล้านะครับผมร้านเปิดทุกวันนะครับ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับผมนะร้านอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าครับผม นี่เข้ามาได้เลยครับผมโทรหาน้องพีเบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูสีเสากลางด้านในกันต่อครับผม ภายในเดิมหมดนะครับนี่หัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผม สภาพนี้เลยนะครับลูกค้าครับ นี่ให้ดูชัดๆนะครับผมหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยถอดนะครับผม นี่ทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ดูครับ สวยๆครับผมเนียนเลยนะครับคันนี้นะครับผมนะสีด้านในตัวนี้ไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับผม ตรงนี้นะครับตรวจสอบเช็คประวัติตัวรถได้หมดเลยนะครับผม นี่ดูขอบบันไดด้านในนะครับตรงนี้นะครับแทบจะไม่มีรอยครูดรอยถลอกเลยนะครับผม ลูกค้าคนเก่าดูแลรักษารถดีมากนะครับคันนี้นะครับผม นี่แผงประตูครับ สภาพดูครับ ใหม่ๆเลยครับผมนะดำๆไม่มีรอยแตกนะครับผมนะรอยครูดรอยถลอกไม่มีนะครับผมแผงประตูนะครับ นี่ดูสีประตูหน้าประตูหลังนะครับสีบังโคลนนะครับเสมอกันหมดนะครับตัวสีนะครับ สีไม่เพี้ยนเลย นี่ภายในห้องผู้โดยสารนะครับแถวสองนะครับผม นี่ดูสภาพเบาะนะครับ แบบนี้เลยครับผม หนังตึงๆใหม่ๆนะครับผมนะสภาพเบาะดีมากๆครับผม เหมือนเบาะใหม่เลยนะครับคันนี้นะครับ เนี่ยดูครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับนะขอบไม่มีแตกลายงานะครับผม รถสภาพดีสุดๆครับผมนะสวยเกรด A นะครับเราพูดได้เต็มปากเลยนะครับผมกระเป๋าจิงโจ้มีให้ฝั่งด้านหน้าซ้ายนะครับผมนะด้านล่างจะมีที่ชาร์จแบตนะครับผม นี่ดูนะครับพื้นพรมต่างๆครับผม นี่มีให้ครบหมดนะครับฐานเบาะด้านล่างดูครับ สนงสนิมไม่มีขึ้นนะครับผมกำมะหยี่ปูพื้นดูครับใหม่ๆเลยนะครับผม สภาพนะครับ หาตำหนิตัวรถแทบไม่มีนะครับผมนะคันนี้นะครับ นี่สีขอบบังโคลนด้านในดูครับ สวยๆเลยนะครับรอยบุบรอยลักยิ้มรอยถลงถลอกไม่มีนะครับผม สภาพดีมากๆครับ นี่แผงประตูครับผมนะสภาพใหม่เลย นี่ ผมว่าในกล้องนะครับน่าจะชัดนะครับผมนะของจริงก็ชัดครับผม เลือกได้เลยครับผมนะหรือว่าดูในคลิปแล้วตัดสินใจได้เลยนะครับผมนะโทรหาน้องพีได้เลยนะครับแต่ดูถ้าดูในคลิปยังตัดสินใจไม่ได้นะครับเข้ามารับชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับผมนะมากุ้มมามุดมาถอดมาลื้อดูกับผมได้เลยนะครับผมนะเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับผมลูกค้าครับ นี่ล้อแม็กครับผม หลังขวา ดูครับสภาพ แบบนี้เลยครับผมดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผม ได้ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมคันนี้นะครับ นี่ซุ้มล้อครับผม เดิมๆนะครับ ลูกค้าครับ สภาพสวยมากๆครับผมคันนี้นะครับผม ยางเงินคงเงินโคนอยู่ครบหมดอันนี้อันนี้ครับอาจจะเป็นฝ้าฝุ่นคราบโคลนหน่อยนะครับนะฝนมันตกนะครับ เมื่อวาน ขับรถขึ้นมาจอดนะครับนะอาจจะมีล้อมันกระเด็น ฝุ่นโคลนไปโดนบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับผม เลนไฟท้ายด้านขวาครับผม นี่ไม่มีรอยครูดรอยแตกรายงานนะครับผมนะสภาพโคมไฟใสๆเลยนะครับผม นี่ไฟถอยฝาท้ายครับผม ด้านขวา นี่สวยๆครับผมนะนี่ไฟนะเป็น แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้นะครับ สภาพดีมากๆนะครับนี่ขอบรอยต่อกันชนนะครับ แนบชิดสนิทหมดครับผมด้านล่างมีไฟทับทิมนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นไฟทับทิมสะท้อนแสงนะครับผม นี่กันชนหลังไม่มีรอยบุบรอยดุ้งนะครับผม นี่โลโก้ หนึ่งจุดหก ตัว G อยู่ครบหมดนะครับนะโลโก้ Corolla Altis นะครับผม ใสๆเงาๆครับผมไม่มีรอยนะครับ นี่คราบขี้เกลือไม่มีขึ้นนะครับผมนะคิ้วฝาท้ายเป็นโครเมียมนะครับตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถตัวนี้นะครับผม สวยๆเลยนะครับนี่เลนไฟด้านซ้ายครับผมไฟถอยฝาท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ดูครับสภาพ แจ่มครับผมนะนี่สีฝากระโปรงเงาๆสภาพดีมากๆครับผมผมบอกเลยนะครับคันนี้นะครับน่าใช้มากๆนะครับลูกค้าครับ นี่ดูภายในห้องเก็บสัมภาระครับผม สภาพยิ่งใหม่เลยนะครับผมนะดูครับ สภาพดีมากๆครับผมคันนี้นะครับผมผมบอกเลยนะครับได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับดูพลาสติกปิดแผงท้ายนะครับผมร่องรอยแทบจะไม่มีเลยนะครับผมนะรอยกระโปรงกระเป๋านะครับผมนะเวลาขนของขึ้นนะครับดู สภาพดีมากๆครับผมนะไม้อัดปิดพื้นยางอะไหล่ดูครับผมนะสภาพใหม่ๆเลยนะครับผม นี่ไม่มีคราบไม่มีคราบเลอะอะไรเลยนะครับผมนะสภาพดีมากๆครับผมนะพื้นยางอะไหล่ดูครับ ซีลเดินตะเข็บเดิมหมดนะครับจุดเม็ดอาร์คต่างๆนะครับผมนะแม่แรงอยู่ครบยางอะไหล่นะครับผมนะมีให้ครบหมดอย่างนี้เลยถุงเครื่องมือครับผม นี่ไม่เคยผ่านการเคาะทับสีรถไม่มีชนหนักชนท้ายมานะครับผมนะดูได้เลยนะครับ นี่ซีลด้านในนะครับนะตะเข็บต่างๆเดิมหมดนะครับผมลูกค้าครับ นี่ดูครับ สีพื้นเป็นสีเดิมนะครับนี่ขออภัยครับผมนะกล้องขยับ นี่แผงนะครับผมใต้กระจกนะครับแผงลำโพงดูครับ เดิมๆทั้งนั้นครับผมลูกค้า นี่ขอบรางน้ำนะครับ จุดซีลจุดเม็ดอาร์คต่างๆเดิมหมดนะครับ สวยๆเลยบานพับนะครับผมบานพับฝาท้ายดูครับสีภายในสีเดิมนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนะสภาพนี้เลยนะครับ ดูกันชัดๆครับผมนะนี่จุดซีลนะครับตรงนี้นะครับเดิมหมดนะครับ ซีลนิ่มๆอย่างนี้เลยครับผม นี่สภาพนะครับ นี่ดูกำมะหยี่ปิดฝาท้ายครับผมนะดูสภาพนะครับย้อนแสงหน่อยนะครับผม แต่พอยังเห็นอยู่นะครับจุดหมุดยงหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวครับผม นี่บานพับฝั่งซ้ายครับผมไอ้ด้านขวาครับผมขออภัยครับ นี่หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนะ ซีลนะครับเดิมหมดนะครับผมตัวนี้ นี่ ซีลนิ่มๆครับผมนะตัวนี้นะครับไม่ใช่ซีลแต่งซีลทำขึ้นมานะครับผมนะแท้เดิมโรงงานนะครับลูกค้า นี่ ดูคลิปนี้นะครับผมนะถูกใจนะครับผมตัดสินใจได้เลยนะครับโทรหาน้องพีเบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวจะเข้ามารับชมตัวรถจริงที่ร้านได้นะครับผม นี่รอยต่อเหลี่ยมสันกันชนครับผมนะล้อแม็กนะครับไม่มีรอยเบียดรอยขูดนะครับผมนะดูสภาพครับ นี่กระโหลกซุ้มล้อด้านในดูครับผมนะเดิมหมดนะครับ แจ่มๆเลยครับผมผมบอกได้เลยนะครับเหลี่ยมสันขอบประตูต่างๆเดิมหมดครับรอยบุบรอยดุ้งไม่มีนะครับผม นี่มือปงมือเปิด เบาะหลังฝั่งซ้ายดูครับ เหลี่ยมสันต่างๆสวยเดิมหมดครับผมนะแผงประตูใหม่ๆดำๆนี่เหลี่ยมสันขอบบังโคลนด้านในภายในนะครับผม รักษาสภาพไว้ได้ดีมากๆครับผมคันนี้นะครับลูกค้าครับผมนะดูสีหลังคานะครับเงาๆเลยนะครับผม นี่ดูครับ นี่ ประตูด้านหน้าครับผมนะ เบาะผู้โดยสารฝั่งซ้ายครับผมนะด้านหน้าฝั่งซ้ายดูครับสภาพนะครับดีมากๆครับผม เสากลางนะครับแผ่นเพจนะครับผมนะดูครับเลขตัวถังวันเดือนปีผลิตต่างๆนะครับผมนะหัวน็อต ไม่มีรอยถอดรอยไขนะครับผมนะ นี่ดูครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับผมนะชัดๆครับผม นี่สภาพนี้เลยครับผมนะลูกค้าครับผมอัลติส หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบแปด นะครับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับผม นี่คันนี้ได้ไปนะครับผมผมบอกเลยนะครับคุ้มค่าแน่นอนครับผมนะ รถสวยเกรด A นะครับผม สีเทาดำสีสวยด้วยนะครับผมสีนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับออกรถกับน้องพีนะครับลูกค้าติดขัดปัญหาตรงไหนนะครับโทรมาปรึกษาแอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับผมนะออกรถได้ทุกอาชีพเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้ด้วยนะครับผมคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับผมนะไปครับ มาครับผมเดี๋ยวมารับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับผมนะเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับเครื่องเดิมๆนะครับของทาง Toyota เขาเลยนะครับนะดูฝาครอบเครื่องครับผมนะ สภาพใหม่มากๆนะครับผม ห้องเครื่องดูครับ แผงหน้าเครื่องห้องเครื่องต่างๆดูครับผมนะใหม่ทุกจุดนะครับคันนี้นะครับ ห้องเครื่องไม่สกปรกนะนะดูท่อยงท่อยางชุดสายไฟต่างๆนะครับผม เดิมใหม่สะอาดนะครับผมนะนี่หม้อกรองครับผมใหญ่ๆดำๆแน่นๆนี่ดูครับ รถสวยมากๆครับผมนะคันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับดูแผงหลังเครื่องดูครับ นี่ไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยนะครับผมนะห้องเครื่องไม่สกปรกนะครับสะอาดมากๆครับผมนะดูเบ้าโช้คนะครับ นี่เม็ดอาร์คเดิมซีลเดิมหมดนะครับผม นี่สภาพนี้เลยครับลูกค้าครับ พี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับดูกระโหลกซุ้มล้อนะครับนะแผงซับใน บังโคลนหน้าด้านซ้ายนะครับผมนะรวมมาถึงคานนะครับยึดเบ้าไฟหน้าด้านซ้ายนะครับผมดูครับ เดิมหมดนะครับจุดเม็ดองเม็ดอาร์คสีภายในนะครับเดิมหมดเลย นี่คานหม้อน้ำบนกลางดูครับตรงๆไม่มีคดไม่มีงอนะครับผมนะ บล็อกเดิมหมดนะครับผม สีเดิมหมดครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมาแน่นอนครับผมคันนี้นะครับดูกอล็อกฝากระโปรงหน้าดูครับ สนงสนิมไม่มีขึ้นครับผม นี่รังผึ้งแอร์ด้านล่างไม่มีช่องไหนล้มเลยนะครับผม สภาพนี้เลยนะครับลูกค้าครับผม นี่หม้อน้ำครับผมนะใหม่ๆครับ นี่ใบพงใบพัดลมนะครับ นี่สียังไม่เหลืองนะครับนะใหม่ๆเลยนะครับผม นี่ดูครับ สภาพดีมากๆครับผมคันนี้นะครับรถสวยเกรด A จริงๆนะครับผมนะผมไม่ได้โม้นะครับ <laughs> นี่มั่นใจได้เลยนะครับลูกค้าครับผมนี่พยายามถ่ายครบทุกจุดแล้วนะครับผมนะคันนี้นะครับ นี่เบ้าไฟยึดหน้าด้านขวาดูครับผมนะ สวยๆครับผมนะกระปุกน้ำยาฉีดกระจกนะครับผมนะกระปุกน้ำยาหล่อเย็นนะครับ นี่สภาพใหม่ทุกจุดเลยนะครับนะ นี่ดูท่อ เอ บี เอส นะครับผมนะตัวนี้นะครับสภาพนะครับสวยมากๆครับผม นี่ท่อองค์ท่อแอร์ไม่มีบุบไม่มีงอนะครับผมนะทุกอย่างเดินตามบล็อกเดิมหมดนะครับผม นี่ เบ้าโช้คด้านหน้าขวาดูครับ เม็ดอาร์คเดิมซีลเดิมหมดนะครับผม ดูนะครับสภาพภายในดูครับ หัวนงหัวน็อตใหม่ๆหมดนะครับผมนะรอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมด นี่ซีลเดิมหมดนะครับผมนะซับในบังโคลน แน่นๆใหม่ๆอย่างนี้เลยครับผมนะหัวน็อตดูครับ ไม่มีรอยถอดนะครับผม นี่เดิมๆหมดครับ นี่ซับในด้านในดูครับผมนะเดิมหมดทุกจุดครับผมนะหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับคันนี้นะครับ ฝากระโปรงหน้าแท้เดิมโรงงานปั๊มตาโตโยต้าครับผมนะแผงจิ้งหรีดดูสภาพครับ ใหม่หมดครับผมนะสีภายในฝากระโปรงสีเดิมหมดนะครับแผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับผมดูไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับผม นี่สีภายในฝากระโปรงเดิมหมดนะครับลูกค้าครับผมมั่นใจได้เลยนะครับ นี่รอยทรงรอยซีลเดิมหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ไม่ใช่ซีลแต่งซีลทำนะครับผมนะเดิมๆนะครับฉลากคำเตือนป้ายมอกนะครับครบหมดนะครับผม คันนี้ผมบอกเลยนะครับคุ้มค่าแน่นอนครับผมนะใหม่ทั้งตัวบอดี้ภายในห้องผู้โดยสารเบาะห้องเครื่องนะครับ ต่างๆเดิมสวยใหม่หมดนะครับผมนะคันนี้รถปีสองพันสิบแปดนะครับผมลูกค้าครับ ใครได้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปีสองพันสิบแปดนะครับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้านะครับผมนะเครดิตดีฟรีดาวน์รถศูนย์บาทได้เลยนะครับ นี่ถ้าดูในคลิปแล้วไม่มั่นใจนะครับมาที่ร้านสนุกคาได้เลยถนนร่มเกล้าอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะครับร้านอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับผมนะเปิดทุกวันเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับโทรหาน้องพีนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยเบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับ นี่ติดขัดตรงไหนเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมน่าจะครบทุกจุดแล้วนะครับถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดน้องพีต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม นี่กดติดตามไว้นะครับผมนะเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับรถสวยๆรถคัดคุณภาพเกรด A เข้ามานะครับผมนะผมมีให้รับลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ